คิดฮอดลูกอยู่บ่
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่โอ้โทรหาแล้ว
โดย โดย
อ่าบ่ได้ให้บ่ลูกเจ้าเพิ่นว่า
ตอนโทรหามันให้
หึ
ตอนเราโทรหามันให้
ตอนเจ้าโทรหาแล้วมันให้
โดย
โอ้คิดฮอดแม่เด้อหั่นเนาะเผื่อกลับเมืองมาอยู่เฮือนใหม่เด้อเด้อ
โดย
<laughs> เมื่อวันนี้ก็เช้าแล้วบัดนี้บ่ต้องมาอีกแล้วมาหม่องใหญ่มันสุดแล้วพี่น้องเอ้ยโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดในแขวงสะหวันนะเขตแล้วนี่ ใบห้าสิบอันนี้เออ ลงว่าบ่เคยเห็นบ่อ่าแต่ว่าใบสามพันบ่นี่ อันนี้นี่นี่เลขห้านี่ ห้าสิบอันนี้ห้าห้า ห้าสิบเอ่ออันนี้ห้าแสนครบบ่ห้าแสนนับดู <laughs> เออ ครบเนาะ ห้าแสนเจ็ดสิบพันเบิ่งละ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้บ่เตียงก็สิพาพี่พาน้องลงไปทางสะหวันนะเขตเข้าไปตัวเมืองพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ อ่าติดแม่น้ำโขงพู้นแหละติดกันกับอ่าชายแดนไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอ่า ฝั่งมุกดาหารเนาะฝั่งไทยกับพี่น้องเอ้ย อ่า บ่เตียงก็สิลงไป อ่าเบิ่งน้องงำ เนาะเพราะว่าทางแพทย์เพิ่นก็โทรมาบอกว่าใส่เลือดสองถุงแล้วว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเลือดน่ะแต่ก่อนนั้น อ่าสิบ แปดเปอร์เซ็นต์พอใส่มาสองถุงก็ขึ้นมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือว่ายี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า ขึ้นพอสมควรเพราะว่าเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีแต่ว่าบำรุงเอาก็ได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าเบิดเงินเบิดคำแล้วก็บ่ตื้มอีกก็ได้เพิ่นว่าขอแต่ว่าอ่าบำรุงร่างกายอ่ากินของมีประโยชน์ก็โอเคว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะบ่เตียงก็ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนกลางเว้นก็พาพระอาจารย์เพิ่นไป หาทางเอื้อยเวียงครอบครัวน้องเดือนนั่นแหละไปซื้อที่ซื้อทางให้เราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าไปมอบเงินมอบคำให้เราเนาะตอนแลงก็กลับลงมาอ่าทาง อ่าน้องกระทิงแล้วก็น้องงำพี่น้องเอ้ยไป อ่าเยี่ยมไปยามเบิ่งเลาก่อนเนาะไปจ่ายค่าห้องค่าห้องให้เลาพร้อมเพราะว่า อ่าเราก็บ่มีเงินจ่ายค่าห้องคืนหนึ่งสองแสนห้าสิบพันกีบเช่าห้องพิเศษให้เลาจั่งอยู่จั่งสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยเป็นเงินไทยก็ประมาณราวๆห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ ไปบ่เว้าหลายใจกันห่างไปเบิ่งไปชมนำกันอยู่โรงหมอแขวงโรงหมอใหญ่พู้นแหละแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะค่ำมืดตื่นตาแล้วมื้อนี้ก็โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำคือเก่ามื้อใดก็ได้ อ่าฮอดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่าโรงพยาบาลใหญ่ แขวงสะหวันนะเขตอ่าน้องทิงออกมา สบายดีน้องทิง อ่าพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใด ฮะคือว่าเป็นวงเป็นวินบ่เบิ่งเบิ่งอ่านี่ไม่นี่พี่น้องเอ้ยพอดีน้องติ้งออกมาครับบ่อ่าเมื่อยบ่
โดย
เออเมื่อยอยู่บ่ตอนนี้น่ะ
ธรรมดา
ธรรมดาแล้ว
โดย
บ่ได้กินข้าวบ่หรือว่าแนวใด
กินแล้ว
กินอยู่
นอน
เออเป็นจั่งใดน้องงำตอนนี้
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
โดย
อ่าใส่เรียบร้อยแล้วเลือดเนาะ
โดย
โอเคสั่นพี่น้องเอ้ยดีแล้วดีแล้วอ่ะอันบ่าวซื้ออันแนวกินมาฝากเดี๋ยวเด้อเป็นแป๊บนึงมีไผมาหาแหน่แล้วมื้อนี้หั่น
โดย มี
หลายคนบ่
โดย
<laughs> อ้าวอันนี้มะเกี้ยง
โดย
มักส้มพี่น้องเอ้ย
เออ ใจเด้อ
อื มไปไปไปเดี๋ยวหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวให้ถือซอยน้ำก็ได้ยันมาเมื่อย
เออเด้อ
อ่าเป็นนี่กับข้าวพี่น้องเอ้ยไปไปพี่น้องเอ้ยอันนั้นมีอยู่บ่น้ำมีอยู่บ่
มี
มีอยู่
โดย
โอเคนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อเป็นตึกพิเศษพี่น้องเอ้ยห้องพิเศษอยู่ชั้นใดเด้บัดนี้ล่ะฮะอยู่ชั้นใด
ฉันอยู่เทิง
ขึ้นทางนี้บ่
โดย
คือบ่ขึ้นพี่ทางรถเข็นเขาทางล้อเข็นเขาขึ้นนะไปไปขึ้นรถ
โดยโดย
<laughs> นี่คือตึกพิเศษพี่น้องเนาะอ่าห้องหนึ่งก็สองแสนปลายสี่ห้าร้อยบาทนี่แหละสี่ร้อยกว่าบาทถึงห้าร้อยบาทเนาะแต่เป็นเงินไทยก็ได้มีองค์มีเอครบพี่น้องเลยที่ประมาณอยู่หนึ่งสองสามชั้นสามชั้นสี่ชั้นเนาะโอ้ยพี่น้องเลยจะเป็นห้องทั้งอ่าบ่เตียงมามากับมันทั้งเอ้ยบุญพี่น้องเอ้ยป้าบุญมามาคลอดลูกนั่นแหละเนาะเป็นห้องพิเศษแบบเดียวกันมันจะมีห้องน้อยห้องใหญ่อืมหลายซอกหลายซอยพี่น้องเอ้ยพวกเนาะใช่เนาะนี่บ่
โดย
อืมมีชื่ออย่างดีน้องนำห้องสามสองสี่พี่น้องเอ้ยอืมอืมโอเคพี่น้องเอ้ยป้าโตโอ้เบิ่งทีวีป้าโตพี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งอิหยังกันน่ะอ่า <laughs> เพิ่นกำลังเลือกตั้งบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเอ้าเจ้าคือบ่เปิดนี่
ตัวนี้หนาวเพราะว่า
อืม อยู่ลาวก็เบิ่งคุณพิธาได้พี่น้องนี่เนาะ อ่าลุ้นกันอยู่เพิ่นสิได้เป็นนายกบ่หรือบ่ได้เป็น หนาวๆบ่เปิดพัดลมเอา
โดย
สบายดีน้องงำ แน่ปลดออกเบิดแล้วบัดนี้น้ำกุ้งน้ำเกลือ
<laughs>
เป็นจั่งใด มีแฮงอยู่บ่
โดยมีเลย
เออ
มีอะไรอาบน้ำได้แล้ว
ฮะ
อาบน้ำมาได้แล้ว
อาบน้ำได้เด้อไปอาบน้ำเองก็ได้เออก็คือเด้อแบบนี้
โดย โดย
อ่าดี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  เอาไว้ก่อนเอาเนี่ยครบเนี่ยกินนี่พวกละอันนี้ บ่าวซื้อต้มจืดเพราะว่าอันกับข้าวเจ้าเพิ่นให้กินของจืดๆ
โดยโดย โดยโดย โดยโดย
อ่าทางท่านหมอเพิ่นกับข้าวผัด
โดย
นี่แหละเอาไปไว้ก่อนโดยโดย
ใจเด้อ
อ่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวดาบ่าวสิบอก อันนี้อันนี้ชงใช้น้ำให้เมียเจ้ากินเด้อเด้อ
โดยโดย
เด้อ เลฟูบอย พี่น้องเอ้ย
ส่งน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำเย็นโดย
น้ำเย็นก็ได้น้ำเย็นนี่แหละอ่า
โดย โดย
อันนี้ยาวิตามิน
โดยโดย
อ่าบำรุงเลือด
โดยโดย
นี่เด้อ เทโมวิส เม็ดสีแดง
โดยโดย
บำรุงโลหิต
โดยโดย
อ่า อ่าคือสีมันมืดพี่น้องใช้ เบิ่งเปิดไฟก่อน ให้ห้องพิเศษมันต้องสว่างสบายตัวนี่ อ๋อโธ่ คักอยู่บ่
คัก
เคยอยู่อยู่บ่ห้องแบบนี้ขอโทษเด้อ
บ่เคย โดย
อ่า บ่น้องงามอืมคืออยู่เฮือนเฮาอยู่บ่ บ่คือ <laughs> ยิ้มได้แหละเออ แสดงว่ายิ้มได้แล้วก็ใครแหล้วอันนี้ใช่ อืม มอดก่อนก็ได้บักหล่าเอ้ย โทรทัศน์นะมอดก่อนครับ อืม เห็นบ่รีโมท
แต่ละเกินนะเนาะ
เออมอดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอ่อมันเสียงบ่นๆจะได้บ่ฮู้ อืม คำว่าเจ้าบ่เปิดแอร์ก็เจ้าเปิดดูดอากาศเด้อ
โดยโดย
มีบ่ดูดอากาศ ต้องมีนะเออผู้ มีอยู่โอเค ห้องน้ำก็งามอีหลีนี่เนาะป๊า
โดยโดย
ดโธ่พี่น้องเอ้ย อืมอาบน้ำอาบในสะดวกสบาย อ่ากินข้าวแล้วซะบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อืมกินกับหยัง
กับไก่
กับไก่ได้ได้หยัง
ปิ้งโดย
กินแน่พี่น้องเอ้ยโอ้ โหมีคนมาเยี่ยมหลายในครบในกิน
โดย
น้ำในก็มี อ่านี่เนาะ แนวกินแนวยาเออดีละ พี่บ่เตียงพี่น้องเอ้ย <laughs> มี มีเวรเยื้องอีก อืมสิมีแฮงแล้วบัดนี้ ดิ้นหัวได้เลย พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบ่ใส่แล้วบ่นี่น้ำเกลือน้ำหยังยาบ่ได้ใส่บ่
บ่ โดย
เออดีแล้วซั่นแสดงว่าอันนี้แล้วซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ามีแฮงกว่าเก่าแล้วเนาะอืมมีแต่บำรุงเอาเด้อบัดนี้เด้อกินยาบ่าวซื้อมาให้นี่อ่าบัดอันเจ้าเป็นหยังเว้นนี่นะคือเห็นในคลิปลุงเฮิมคือว่าเป็นวิน
เฮานอนเลยเขาปลุกเลยก็ยืนเลยก็มันบ่ไหวแหละ
อ๋อเพิ่นเจ้ากำลังนอน
โดย
แต่เพิ่นมาปลุก
โดย
ลุกแบบปุ๊บปั๊บบัดเดียวเลยอ๋อบ่ได้ได้เป็นวินได้บัดนั้นน่ะเออ
โดย โดย เออ ครับ
ใจเย็นๆบ่ต้องตื่นก็ได้เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้ให้บ่ได้หยังดอกอ่ามีแต่ว่าเพิ่นปลุกให้ลุกแล้วก็เฮาเมื่อยเฮาก็นอนสิเป็นหยังอ่านี่ละบ่าวซื้ออันนี้มาให้อยู่ยายาดมเนี่ยไว้ดม
ครับ โดย
ทิชชู่เด้อ
โดยโดย
อืมนะไว้เช็ดปากมงปากเมียเจ้าอ่าอันนี้ทิชชู่ทิชชู่เปียก
โดย โดย โดย
อ่าเคยใช้อยู่บ่ทิชชู่เปียก
บ่เคย
บ่เคยนี่เออพี่น้องเอ้ยมันเป็นอันน่ะคือกันนี่แหละแต่ว่ามันเป็นมันเปียกแต่เฮาเช็ดเวลาน่ะเช็ดเหือเช็ดไข้ออกหั้นน่ะ
โดย
นี่จกเอานี่
โดย
นี่เช็ดหน้าเช็ดตาเอาเช็ดมึงดู
โดย
เช็ดเจ้าเองนะเช็ดมึงดูถูเบิดน่ะถูเบิดหน้าเบิดตาน่ะถูเบิดหูดงหูดังเออถูเบิดอ่า
ไป อืม
มีแฮงอยู่บ่
มี
อ่าลองมึงดูลองมึงดูเนาะหัวแหละเออ
เอา
<laughs> แสดงว่ามีแฮงแล้วบัดนี้ใครแน่แล้วบัดนี้พี่น้องนี่เนาะ
โดย
เติมเลือดเข้าไปนี่มีสีหน้าหัวแหละ
อืม
เช็ดให้เมียเด้อ <laughs> เช็ดให้เมียมึงเด้อ
โดย
เออเช็ดเช็ดเช็ดเออค่อยๆเลยเช็ดจะเห็นมาก็ได้สิแห้งเช็ดแห้งก็ได้อืมนี่คำเวลาอย่างนั้นก็เอานี่ขึ้นเด้อนี่นี่
โดย โดย
นี่หมุนอันนี้ขึ้นก็ได้นี่นี่
โดย
ปิ้นอันนี้พี่น้องไงเอออ่าเอออาบน้ำอาบในได้แล้วเหรอวะ
อามละ
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วอืมกินข้าวก็กินได้หลายเติบอยู่เนาะ
โดย โดย
อืมอันหมอเพิ่นเข้ามาบอกอยู่บ่ว่ามื้อใดให้เมือบ้านได้
บ่
บ่ได้บอก
โดย
อืมโอเคซะอันเดี๋ยวอ้ายสิโทรคุยเอง
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นว่าเติมไปแล้วเรียบร้อยแล้วเลือดก็มีแต่ว่าขึ้นแต่ก่อนน่ะสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้ขึ้นอันน่ะยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็ถือว่าน่าชื่นตาบานมีแต่ไปบำรุงเอาบัดนี้เพิ่นว่าอ่าแต่ห้ามอย่างหนึ่งเด้อ
โดย โดย
เพิ่นห้ามอย่างหนึ่งครับกลับเมื่อเซาเรียบร้อยเลยห้ามเอาลูกอีก
โดย โดย
ห้ามมีลูกเด้อ
โดย โดย
อ่าอิหยังบัดนี้เสียงดังแอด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 อ่า ดอกไฟดังพี่น้องนี่เนาะ อ่ามีแต่ว่าคืออ้ายเว้าหั้นแหละเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าบ่ให้มีลูกอีก
โดยโดย
กินยาคุมเอา
โดยโดย
อืมแถวบ้านเพิ่นกินอยู่บ่ยาคุม
กินผู้เคยกิน
ผู้ผู้กินก็กินติ
โดย
กินเอาแหล้วถ้าได้ลูกอีกนี่ บ่ไหวเด้เมียเจ้าได้
โดย
อืมแต่เป็นโรคอันนี้นี่เพิ่นบ่อยากให้แรกๆเพิ่นบ่ให้มีลูกพู้นแหละถ้าถ้าความเป็นจริงพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีลูกมานี่มันสิ เลือดเราสิเสียหลายเด้
โดยโดย
เออเป็น แต่ก่อนก็ยังตุ้ยพีอยู่เนาะอืมหากก็เป็นค่ามีลูกนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า ทาลัสซีเมียอิหยังจักอย่างนี่แหละบ่เตียงก็เว้าบ่เป็นภาษาอังกฤษนี่ อ่า ค่าห้องเพิ่นมาเอาแล้วบ่เพิ่นนั่นแล้วบ่
ยัง
ยังบ่เออมีผู้เอาจ่ายได้ให้แล้ว
โดย ยังเขาให้เงินพวกเฮานี่แหละผู้
ยัง อืม ภายในให้แล้ว
หยัง ผู้บ้านหยังนะ
ลุงเฮิมบ่
เออลุงเฮิมโดย
เลาให้เท่าใด
สามแสน
สามแสน
โดย
อืมๆเดี๋ยวอ้ายสิเอาไว้ให้อีกไว้จ่ายเผื่อเพิ่น อ่ามีแนวอยากได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าพังเบิ่งอีกมื้อสองมื้อ
โดยโดยโดย
ถ้าว่าอ่าไข้ขึ้นแล้วก็ อ่ากลับบ้านเมืองเราเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าเพิ่นก็ไข้ขึ้นได้แล้วพี่น้องเอ้ย หมุนลงก่อน อืม เอ่อนอน พี่น้องเอ้ย <sighs> กินข้าวก็แซ่บอยู่บัดนี้เนาะ อืม อืม เพิ่นใช้ตอนกลางคืนเมื่อคืนนี่บ่เลือด
โดย
อืมเพราะว่า อ่าเป็นมันเลาเมื่อยพี่น้องเอ้ยก็เลยใช้เร่งด่วนเลยบ่เตียงก็ฝากเงินไว้ นำน้องเพิ่น อ่า เพิ่นใส่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าพังเบิ่งบัดนี้พังเบิ่งจักมื้อสองมื้อเพิ่นว่า อ่าถ้าว่า อ่ามันบ่มีอาการเมื่อยหยังก็แม่นถือว่ากลับบ้านได้ไปบำรุงเอาบาดนี้ อ่า อ่าพี่น้องเอ้ย คิดฮอดลูกอยู่บ่
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่โอ้โทรหาแล้ว
โดย โดย
อ่าบ่ได้ให้บ่ลูกเจ้าเพิ่นว่า
ตอนโทรหามันไห้
หึ
ตอนเราโทรหามันไห้
ตอนเจ้าโทรหาแล้วมันให้
โดย
โอ้คิดฮอดแม่เด้อหั้นเนาะ อ้อๆๆๆโทรทางใดทางเฟซหรือทางเบอร์
ทางเบอร์
ทางเบอร์บ่
เบอร์พอเบอร์
อืมเบอร์พ่อหั้น อืม บ่ได้ถามเพิ่นบ่เรือนเจ้าหั้น มุงแล้วแหละ
ยังว่าพังแล้ว
ยัง ยังอยู่อ๋อ
โดย เขาใส่ประตูยัง
ใส่ประตูเด้อ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยไวๆเผื่อกลับเมืองมาอยู่เรือนใหม่เด้อเด้อ
โดย
<laughs> เมื่อวันนี้ก็เช้าแล้วบัดนี้บ่ต้องมาอีกแล้วมาหม่องใหญ่มันสุดแล้วพี่น้องเอ้ยโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดในแขวงสะหวันนะเขตแล้วนี่อ่าพี่น้องในห้องก็ถือว่าอ่าบ่กว้างบ่โฮมพอดีอยู่เนาะอ่าเครื่องอำนวยความสะดวกก็ครบครันตู้เย็นพี่น้องเอ้ยโทรทัศน์พัดลมแอร์แอร์แต่เราบ่เปิดตัวไงเปิดนี่หนาวแล้วนี่เนาะ
โดย
อืมก็บ่ก็บ่บ่ลดอุณหภูมิมันลงหลายคืออ้ายบอกหั้นแหละเออเพราะว่าเราก็เปิด
จังไดก็ว่าหนาวครับ
เฮ็ดจั่งใดก็ว่าหนาวคือเก่า
โดย
ก็ได้มอดบัดนี้ <laughs> เออๆๆเอ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นบ่เคยลืมเพิ่นบ่เคยอยู่นำแอร์แต่คืออ้ายขับรถไปตลอดนี่โอ้ยแต่แอร์บ่ติดนี่เรียบร้อยโลดบ่ไหวเออร้อนปวดหัวอืมยิ้มได้แล้วบัดนี้เออมีแรงกว่าเก่าหลายบ่
โดย
เออมื้อนั้นกับมื้อนี้ดีขึ้นหลายบ่คิดว่าเจ้าของ
มีตอนนี้
ตอนนี้ดีหลายบ่โอ้เออๆๆๆพี่น้องเอ้ยเออตะกี้น่ะเมื่อยแรงบ่น้อง
โดย โดย
เมื่อยบ่ตอนมาแต่เซโปนน่ะ
เมื่อย
เมื่อย
โดย
เอออืมๆๆๆพี่น้องรู้เมื่ออยู่บ่เพิ่นใส่เลือดให้เมื่อคืนนี่ตื่นตื่นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
นอน
นอน
โดย
<laughs> บ่รู้เมื่อเพิ่นใส่เลือดให้แต่แต่เจ้าบ่ได้นอนบ่
มัน มันบ่มี
นอนเฮาก็นอน
เออนอนคือกัน
เอาเห็น
โดยเขาใส่ซองถุงบ่ฮู้เลย
อืม อื
มีแต่เขาว่าใส่
ม เพิ่นเพิ่นบ่ได้ปลุกเจ้าบ่ซะ
จักดอกเขาเขาบ่ได้ปลุกแต่ใส่ถุงเดียวก็เขาเห็นเลยเขาก็ว่า
อืม อ๋อ เห็นอยู่ตอนเพิ่นมาใส่ถุงแรกน่ะเห็น
โดย โดย
ถุงที่สองน่ะเจ้านอน
นอน
โอ
เขาว่าสามโมงบ่าย
้ย สามสามโมง
โดย
ตีสามพู้นแม่นแล้วพี่น้องเพราะว่าแพทย์เพิ่นบ่ได้หลับได้นอนเลยเพิ่นเร่งให้เออตอนมาใส่ถุงแรกน่ะเจ้าตื่นอยู่เนาะ
โดย
อ๋อ
มันบ่นี้
มันมันเป็นนี่เนาะอ๋อมันเป็นนั่นน่ะเป็นเลดพี่น้องมันก็ได้มันก็ได้หลั่งบัดบัดดังบัดเงียบอืมบ่เป็นหยังดอกอยู่อีกก่อนอยู่นำแพทย์นำหมออีกจักมื้อสองมื้อจั่งเมือเด้อ
โดย
เออพอดีละเมือก็เฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ลงไปไสเลยบ่
โดย
อ๋อบ่ได้ลงไปเลาะดินข้างล่างข้างหยังบ่
เอานี่บ่
แม่น
บ่แม่นเรานี่โดย
เผาตัวนี้แหละเนาะ <laughs> บ่ต้องไปไสก็อย่าเดี๋ยวลงได้อยู่แต่ห้องบ่ได้ถูกแดดเมื่อสิขาวแล้วนี่ลูกสิตื่นพู้นแหล้วอาขาวกว่าเก่าแล้วบัดนี้อาบน้ำประปาพร้อมโอ้ธรรมดาบ่ <laughs> อืม อืมโอเคพี่น้องเอ้ยอ่าบัดนี้ก็ได้ มีแต่ว่าเดี๋ยวอ้ายสิมอบเงินไว้ให้อันอ่ามานั่งนั่งลงก่อนละเอ้ยเอ่อพอดีมอบเงินไว้จ่ายค่าห้องค่าห้องก่อนอ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางพระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้อ่าแล้วว่าพระอาจารย์ผู้ที่ไปซื้อที่ให้ทางเอื้อยเวียงมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าบ่ได้แวะมาหาเพิ่นก็เลยอ่าฝากมาให้อ่าหนึ่งพันบาทว่าซั่นแล้วบ่าวก็ไปแลกเป็นเงินกีบมาให้ยันว่าบ่จักความใช้อึบอ่านับนับเบิ่งดูเบิ่งเด้อนับเบิ่งดูอ่าห้าแสนเจ็ดสิบพันกีบหนึ่งพันบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สามสี่
หึอืมใบห้าสิบอันนี้เออลงว่าบ่เคยเห็นบ่อ่าแต่ว่าใบเช้าพันบ่นี่อันนี้นี่นี่เลขห้า
โอ้ห้าสิบโอ้ย เลย
ห้าสิบอันนี้ห้าห้า
เลยเครียด
ห้าสิบเอ่ออันนี้ห้าแสนครบบ่ห้าแสนนับดู
สอง
<laughs>
เรือ
เออครบเนาะห้าแสนเจ็ดสิบพันเบิ่งละอืมเป็นเงินของอ่าทางพระอาจารย์อ่าอ่าเด่นดวงว่าซั่นอยู่ทางอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยประเทศไทยเนาะอ่าเพิ่นก็ได้ฝากบ่เตียงมาให้เป็นปัจจัยอ่าหนึ่งพันบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าอ่าห้าแสนกับเจ็ดสิบพันเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าอ่าเอาไม้มาใส่ดูละอ่าเดี๋ยวอวยพรให้ผู้ใหญ่เพิ่นพระอาจารย์เพิ่นขอบมุกขอบใจเพิ่นเด้อนบมือคือเก่าแหละ
โดยโดย โดย
ตั้งมุกตั้งใจ
โดย
อ่าเอานบมือขึ้นเด้อขอบขอบใจให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เอา ขอบใจ ขอบใจ อยู่ดีมีแฮง
โดยขอให้พระอาจารย์
ขอให้ ขอให้พระอาจารย์
จง อ่ามีพระนามัยแข็งแรง
มีพระอามัยแข็งแรงโดย
โดยอายุมั่นขวัญยืน
อายุมันพันยืนโดย
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมันขวัญยืน
<laughs> อย่าหัวกันเลยเฮ้ยเฮ้ยอ่าขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้มีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
โดยสาธุ
สาธุเออ
เอ่อเอาเอาสั้นๆก็ได้ว่าอะไรเจ้าสิจำบ่ได้เนาะ
โดยโดย
อ่ามีแต่ตั้งมุกตั้งใจเด้อ
โดย
อ่าเวลาอวยพรให้ผู้ใหญ่เพิ่น
โดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเพิ่นมาเก็บกระจายให้เพิ่น
โดยโดย
อ่าจ่ายค่าห้องค่าห้อง
โดยโดย
อีกมื้อสองมื้อก็กลับบ้านได้แหละพี่น้องเนาะอ่าไปซะอ้ายกลับป้าเด้อบัดนี้อ่ามีแต่หัวอ่ามีแต่หัวก็หัวอ่ามีแฮงได้หัวนี่พี่น้องเอ้ยอ่าแสดงมีเหือมีแฮงเลยมีแต่ยิ้มกับหัวละบาดเอ่อหัวหยังล่ะหัวหยัง
โดย
โอ้ยบัดนี้พี่น้องเอ้ยอารมณ์ดีแท้เออมีเหือมีแฮงแหละ กินข้าวแซ่บอยู่บ่เพิ่นกินข้าวแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อืมดีแล้วดีแล้วดีแล้วพี่น้องเอ้ยไปซั่นละบ่าวกลับก่อนเด้อไปหาพักหาผ่อนก่อนเจ้าก็นอนพักผ่อนซะมื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่
เด้อ ขอบใจเด้ อ โดยๆโดย
จั่งสิอ้ายสิมาเยี่ยมใหม่แนวใดก็ได้
โดย
อ่าไปบักหล่ะกลับก่อนเด้อสบายดีเด้อหามเออใส่ชุดใหม่เลยพระจันทร์บ่ซื้อมาฝาก <laughs> มาเอาไม้มาให้อ้ายแหน่โอเคอ่ะพี่น้องเอ้ยก่อนสิกลับก็บ่เตียงที่บอกวิธีกินยาแล้วก่อนอ่าอันนี้ก็ชงใส่น้ำกินน้ำละล้านี่ใส่กระตุกนั่นแหละเขย่าเขย่าก็กินโลดบ่เป็นหยังนี่ก็กินเช้าเที่ยงแลงอย่างละเม็ดเด้ออ่าหลังอาหารอืมบำรุงเลือดกินตลอดได้ดีตัวนี้เมียเจ้าขาดเลือดอ่าไปกลับก่อนเด้อล่ะเด้อโดยโดยโดยสบายดีน้องอ่าอ่ายิ้มเลยยิ้มเป็นแป้นแล้วบัดนี้อ่าแข็งแรงแล้วบัดนี้อารมณ์ดีแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปพ่อแม่พี่น้องในบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ <coughs> โอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีและพระอาจารย์พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเด่นดวงอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นได้มอบเงินให้ทางบ่เตียงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่า หนึ่งพัน บาทมาให้ทางน้องงำเพิ่นเนาะก็พอได้ช่วยค่าห้องพี่น้องห้องหนึ่งก็อ่าคืนละห้าร้อยบาทซะตีใส่คืนละห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ถือว่าสองคืนก็อ่าพันบาทพี่น้องเอ้ยพอดีน่าจะได้สองคืนเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเงินพระอาจารย์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเอ้าอาการน้องงำแล้วก็ดีขึ้นหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเติมเลือดไปแล้วสองถุงขึ้นมาเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่ายี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าอ่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าโอเคท่านหมอเพิ่นว่ามีแต่ไปบำรุงเอาแล้วก็ถ้าถ้าบ่อดอาหารถ้ากินอาหารดิแบบบำรุงเนี่ยก็ก็ถือว่าอยู่ได้โดนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องหลายเดือนอยู่จึงสิได้เติมเทื่อนึงว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ <sighs> ไปบ่เตียงก็เดี๋ยวว่าจังได๋เดี๋ยวปรึกษาทีมงานแล้วก็น้องเพิ่นไข้แน่แล้วก็อีกมื้อสองมื้อแล้วก็จังสิอ่าพาน้องเพิ่นกลับไปส่งอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยบัดนี้ให้ไข้ๆแน่จักหน่อยก่อนเนาะตอนนี้ก็ให้เพิ่นพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลก่อนจักมื้อสองมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาแล้วก็ติดตามทั้งบ่เตียงและทีมงานโดยตลอดมาขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสาธุเนาะไปบ่เตียงก็ไปหากินข้าวกินน้ำกับพี่น้องหิวบัดนี้โอ้โตมาผู้เดียวหมู่คู่ก็กลับเบิดแหละเพราะว่าเพิ่นมาแต่เว้นพู้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปก่อนบ๊ายบายเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบัดนี้